สวัสดีค่ะ บันทึกรายการค้าวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ สั่งซื้อเชื่อสินค้า เข้าที่โปรแกรมได้เลยค่ะ เข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ Invoice สินค้าค่ะ ในที่นี้เป็นซื้อเชื่อนะคะ กด หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อค่ะ โอเคค่ะ เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เลขที่อ้างอิงคือ แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ เลขที่เอกสาร วันที่เอกสารนะคะ วันที่ สิบแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ ค่ะ รหัสผู้ขายใส่จุดไปค่ะ ในที่นี้จะเป็นบริษัทโซนี่นะคะ ค้นเอกสาร พี โอ ค่ะ ใส่ yes ค่ะ ใส่ Y ค่ะ เลือกค้นระบุเป็นใบนะคะ ลงมาที่เลขที่ภายในนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เลือกเอกสารภายในที่มียอด สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ กด enter ค่ะ กดโอเคค่ะ ระบบจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ ค่ะ กด เอฟ สิบ อีกทีหนึ่งค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ กด Escape ออกค่ะ รายการค้าวันที่ สิบแปด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ